สวัสดีครับผมสหชาติสิริธรครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาสำรวจการจราจรบนท้องถนนในกรุงเทพมหานครกันเพราะว่าในปีที่ผ่านมาครับทางจสร้อยเราได้รับแจ้งเหตุจากประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนมากมายหลายกรณีครับ วันนี้ครับเราจะมารวบรวมสาเหตุที่ประชาชนแจ้งเข้ามาเยอะที่สุดครับไม่ว่าจะเป็นปัญหางานก่อสร้างต่างๆที่ส่งผลให้เกิดการจราจรติดขัดหรือปัญหาน้ำท่วมนะครับที่เกิดจากฝนตกแล้วระบายไม่ทันหรือว่าจะเป็นปัญหาอุบัติเหตุที่เป็นรถบรรทุกขนาดใหญ่ได้จอดเสียแล้วก็กีดขวางช่องทางการจราจรนะครับหรือว่าจะเป็นเส้นทางที่ถูกปิดจราจรในบางช่วงเวลาการจอดริมถนนที่ไม่เป็นระเบียบนะฮะจากสาเหตุต่างๆที่ทางจสร้อยได้รับแจ้งมานะครับวันนี้ผมจะอาสาพาทุกคนมาสำรวจปัญหาดังกล่าวกันตามผมมาเลยครับ ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนพาหุรัตน์นะครับเป็นถนนที่ประชาชนนิยมมาจับจ่ายใช้สอยกันแต่ด้วยลักษณะถนนครับที่เป็นถนนกว้างห้าเลนแต่ว่าสัญจรจริงๆได้แค่ สองถึงสาม เลนเท่านั้น จะเห็นได้ว่าจะมีรถนะครับมาจอดกีดขวางช่องทางจราจรทั้งซ้ายและขวา บางจุด กีดขวางช่องทางตรงกลางด้วย นะครับซึ่งถนนเส้นนี้ก็ถือว่าเป็นถนนสำคัญเพราะว่าเป็นถนนที่จะมุ่งตรงไปสู่ถนนเจริญกรุงซึ่งเป็นถนนเส้นหลักครับ ผมอยู่ที่บริเวณบนสะพานลอยข้ามแยกศิริราชนะครับเป็นแยกที่มีประชาชนแจ้งปัญหารถติดกับทางจสร้อยมาบ่อยพอสมควรไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องแท็กซี่พยายามที่จะเบี่ยงซ้ายมาจอดรับผู้โดยสารในบริเวณจุดที่ห้ามจอดหรือจะเป็นรถเมล์พยายามที่จะจอดรับผู้โดยสารในเลนขวาสุดแล้วประชาชนก็ต้องข้าม ถนนเพื่อไปขึ้นรถเมล์ซึ่งสุ่มเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ยังมีปัญหาที่ทำให้รถติดตามมาด้วย นะครับภาพข้างหลังนี้นะครับเป็นเชิงทางลงสะพานอรุณอมรินทร์จะเห็นได้ว่าในช่วงเวลาประมาณเที่ยง ก็รถติดแล้ว นะสังเกตได้ว่าลักษณะของถนนจะเป็นถนนสองเลน แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็พยายามเบียดกันให้ได้สามเลน นี่ฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนกรุงเกษมนะครับเป็นถนนหนึ่งที่ทางจสร้อยได้รับแจ้งจากประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนค่อนข้างบ่อยในเรื่องของปัญหาการสัญจรนะครับด้วยลักษณะถนนนะฮะจะสังเกตได้ว่าถนนเส้นนี้นะครับมีทั้งหมดสามเลน แต่ว่าสัญจรได้แค่หนึ่งช่องทางจราจรเท่านั้น ด้วยปัญหาที่จะมีรถนะครับมาจอดขวางเลนสองเลนซ้ายขวา เพื่อขนของลงขนของขึ้น จากภาพที่เห็นนะครับจะทำให้เห็นว่าเหลือช่องทางสัญจรแค่หนึ่งช่องทาง แล้วลองคิดภาพดูสิครับว่าถ้าเกิดว่าตอนเย็นช่วงที่ปริมาณของรถเนี่ยเริ่มเยอะขึ้น แล้วถนนเส้นนี้เป็นถนนที่มุ่งหน้าสู่ถนนพระรามสี่เป็นถนนเส้นหลัก ถ้าตรงนี้ติดแล้วไปเจอถนนเส้นหลักมันจะยิ่งติดหนักขนาดไหนครับ